สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็กำลังจะไปเก็บหน่อไม้ที่สวนนะครับ เพื่อมาทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มดองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบแปดนาทีแล้วนะครับ เราจะไปหาแม่ที่สวนกันเลยนะครับ ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะถึงนาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางเข้านาที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมกำลังจะไปเอาหน่อไม้นะครับ มาทำหน่อไม้ส้มดองนั่นเองนะครับ ก็ ต้องรีบไปก่อนนะครับ ตอนนี้แดดแรงมาก ไปเจอกันที่นาครับบ๊ายบาย ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือกอหน่อไม้ที่เราจะมาทำหน่อไม้ส้มนั่นเองนะครับ นั่นครับทุกคนแม่ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือรถแม่และพ่อของผมเอง ไปแล้ว
หลังจากที่เราได้หน่อไม้มาแล้วนะครับ เราก็จะเอาหน่อไม้เนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาด เพื่อกำจัดเศษดินเศษใบไม้ที่ติดอยู่นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับคือการสับหน่อไม้นะครับ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆ สับให้ละเอียดสับบางๆนะครับ
พอดีว่าแม่สับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ อันเดิมอยู่นี่นะ
ขั้นตอนที่สาม นำเส้นหน่อไม้ที่ได้มาแช่ในน้ำเปล่าให้ท่วม ทิ้งไว้ สองถึงสาม คืน เพื่อให้เส้นอ่อน และหาภาชนะมาปิดฝาให้เรียบร้อยเพื่อกันพวกแมลงตกลงไป แล้วอีกสามวันเจอกันครับ บ๊ายบาย
Day two, day three.
ขั้นตอนที่สี่ ซาวหน่อไม้ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้ สองถึงสาม คืน ใส่กะละมัง จากนั้นใส่เกลือ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ หรือว่าแล้วแต่ความชอบเลยครับ ใส่หลายเค็มหลาย ใส่น้อยก็เค็มน้อยนั่นแหละครับ ขั้นตอนที่ห้า คั้นให้เกลือและเส้นหน่อไม้เข้ากัน การคั้นเนี่ยจะทำให้เส้นหน่อไม้อ่อนขึ้น
หน่อไม้ดอง
และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่หก นำเส้นหน่อไม้ที่ได้ใส่ในขวดพลาสติกหรือภาชนะบรรจุ จากนั้นใส่น้ำให้ท่วมเส้นหน่อไม้ เพื่อไม่ให้เส้นหน่อไม้เป็นสีดำไม่น่ากิน และปิดฝาภาชนะให้เรียบร้อย จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ